สวัสดีค่ะจะเล่าประวัติ โมนา อมลรดา สาวสวยคม อ่อนหวาน และน่ารัก ประวัติเริ่มแรก ชื่อจริงชื่ออมลรดา ไชยเดช ชื่อเล่นโมนา โดยโมนามีชื่อเดิมว่าอนุธิดา อิ่มทรัพย์ โมนาเกิดเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยโมนาเป็นชาวกรุงเทพมหานคร โดยโมนาเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมัน สำหรับคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนเก็บตัวไม่ค่อยออกสื่อค่ะ และครอบครัวของโมนารวมทั้งโมนาก็นับถือศาสนาอิสลาม นอกจากนี้โมนาก็มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องทางฝ่ายแม่กับสาวิกา ไชยเดช หรือพิ้งกี้ ซึ่งก็เป็นนักแสดงเช่นเดียวกันค่ะ ประวัติการศึกษา โมนาสำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนบางชัน ปลื้มวิทยานุสรณ์ สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนเบญจมินทร์ และขณะนี้กำลังศึกษาระดับปริญญาตรีที่วิทยาลัยนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต โมนามีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม งานอดิเรกที่ชอบ โมนาก็ชอบฟังเพลง ดูหนัง และโมนาก็มีความสามารถในการร้องเพลง สำหรับในด้านกีฬา โมนาก็เล่นวอลเลย์บอล และการว่ายน้ำ และเมื่อโมนาได้สวมชุดไทยแล้ว โมนาก็สวยเพรียบพร้อม สวยงามคมเข้มดุจนางในวรรณคดี ประวัติวงการบันเทิง โมนาเข้าสู่วงการบันเทิง โดยมีคุณพ่อคุณแม่ให้การสนับสนุนให้โมนามีอาชีพในวงการบันเทิง โดยสาวน้อยโมนาก็มีผลงานชิ้นแรกก็คือ โฆษณาข้าวเกรียบฮานามิ และต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โมนาก็ได้รับโอกาสให้เล่นละครเรื่องปีศาจแสนกล และต่อจากนั้นโมนาก็ได้รับโอกาสดีได้มาเป็นดาราในสังกัดของสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม และโมนาก็ได้เล่นเป็นตัวประกอบในเรื่องมายาตะวัน สำหรับละครที่ทำให้โมนามีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักมากขึ้น ก็คือในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โมนาได้เล่นละครเรื่องสุดแค้นแสนรัก ที่โมนารับบทเป็นระพีพันธ์ ต่อจากนั้นโมนาก็มีผลงานละครอีกหลายเรื่อง และโมนาก็มีผลงานในวงการบันเทิงอีกหลายอย่าง และแฟนๆก็ต่างชื่นชมในความสวย หวานและน่ารักของโมนา รวมทั้งก็ติดตามผลงานของโมนาด้วยค่ะ ผลงานการแสดง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ละครเรื่องปีศาจแสนกล รับบทเป็นหนูจิ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ละครเรื่องมายาตะวัน รับบทเป็นวาสิทถี ละครเรื่องฟ้ากระจ่างดาว รับบทเป็นวาสิทถี ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ละครเรื่องในสวนขวัญ รับบทเป็นตั๊กแตน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ละครเรื่องสุดแค้นแสนรัก รับบทเป็นรพีพันธ์ชื่นศรี ละครเรื่องใต้เงาจันทร์ รับบทเป็นพบูในวัยรุ่น ละครเรื่องปุรำปรำปรา รับบทเป็นสุภชาเป็นดารารับเชิญ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ละครเรื่องอาคม รับบทเป็นสัตบงกฎหรือหนูดี ละครเรื่องหมอเทวดา รับบทเป็นเจริญขวัญหรือขวัญ ซีรีส์เรื่องแสงจากพ่อ ในตอนเทียนไม่สิ้นแสง รับบทเป็นส้มจี๊ด ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ละครเรื่องชั่วโมงต้องมน รับบทเป็นนางฟ้าเวลา ละครเรื่องหนึ่งด้าวฟ้าเดียว รับบทเป็นเป้า ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ละครเรื่องทิวาซ่อนดาว รับบทเป็นมัตซี ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ละครเรื่องความทรงจำสีจาง รับบทเป็นสรัญญาสิริพานิช ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ละครเรื่องปาฏิหาริย์รักแม่โพสพ รับบทเป็นเทพธิดาขวัญข้าว หรือข้าวสวย ละครที่จะออกอากาศในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โมนาได้ถูกวางตัวให้เล่นละครเรื่องสร้อยสะบันงา รับบทเป็นหญิงแก้ว โมนาได้ถูกวางตัวให้เล่นละครเรื่องมามี้ที่รัก รับบทเป็นยาดา ผลงานซิงเกิล โมนาได้ร้องเพลงตัดใจไม่ไหว เป็นเพลงประกอบนิยาย สามจิ๊กซอว์ ขออภัยความรักขัดข้อง